ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับสองพงศ์กษัตริย์บทที่ยี่สิบสาม จัดระเบียบรื้อฟื้นชีวิต ในพระธรรมบทนี้เนี่ยจะมีข้อคิดอะไรให้กับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไร เรา มาดูด้วยกันนะครับ อ่านและคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทุกวันทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับไม่เพียงแค่ทางหนึ่งทางใด แต่ทุกทางในชีวิตของเรา จะดีขึ้นชีวิตจะ balance นะครับชีวิตจะสมดุลนะชีวิตจะมีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดี ในพระธรรมบทนี้นะครับต่อจากบทที่แล้วนั่นคือกษัตริย์โยสิยาซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดองค์หนึ่งของอิสราเอลใต้หรือยูดาห์นะครับได้ บทที่แล้วเนี่ยได้พบได้เจอหนังสือ ธรรมบัญญัติที่โมเสสบันทึกไว้แล้วก็ให้กับชนชาติอิสราเอลได้ อ่านเพื่อที่จะเอาไปใช้ในชีวิตนะเพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติแล้วก็ รู้ว่าอะไรคือกฎเกณฑ์กฎหมายของพระเจ้าที่พวกเขาต้องถือปฏิบัติซึ่งถูกละเลยแล้วก็ทอดทิ้งมาอย่างยาวนานนะครับแต่ก็ขอบพระคุณพระเจ้าหนังสือ ม้วนเนี่ยไม่ได้ถูกปลวกหรือ อะไรที่จะทำให้มันเสียหายไปก็ยังอ่านได้นะครับมาบทนี้นะมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนั่นคือการจัดระบบระเบียบของสถานนมัสการพระเจ้าแล้วก็การ รื้อฟื้น ชีวิตฝ่ายวิญญาณในประเทศอิสราเอลใต้นะเรามาอ่านกันเลยนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบนะครับเป็นการปฏิรูปของกษัตริย์โยสิยา ในประเทศยูดาห์นะครับหรือในประเทศอิสราเอลทางทางใต้นะครับเพราะทางเหนือเนี่ยถูกอัสซีเรียยึดไปเป็นเมืองขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพระราชาทรงใช้พวกเขาไปรวบรวมผู้ใหญ่ทั้งหมดของยูดาห์และของเยรูซาเล็มให้มาเข้าเฝ้า รวบรวมเลยนะพอรู้ความจริงคืนนี้ปุ๊บโอ้โห เป็นอะไรที่ เสียใจมากๆเลยที่ทอดทิ้งพระ บัญญัติของพระเจ้านะครับพอรู้ก็รวบรวมคนเลยนะทั้งยูดาห์ทั้งเยรูซาเล็มมาเลยนะครับพระราชาเสด็จขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์พร้อมกับคนยูดาห์ทั้งหมด และชาวกรุงเยรูซาเล็มทั้งสิ้นรวมทั้งพวกผู้พวกปุโรหิตและพวกผู้เผยพระวจนะกับประชาชนทั้งหมดไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่และพระองค์ทรงอ่านถ้อยคำทั้งหมดในหนังสือพันธสัญญาที่พบในพระนิเวศของพระยาเวห์ ให้พวกเขาฟัง นะครับทำไมผมจึง ทุ่มเทกับการอ่านหนังสือของพระเจ้าเพราะผมก็อยากจะอ่านหนังสือของพระเจ้าเนี่ยให้กับพี่น้องผู้เชื่อทุกคนจริงๆแล้วพวกเราทุกคนก็มีหนังสือที่จะอ่านนะครับพระคัมภีร์ที่จะอ่านนะเราต้องตั้งใจที่จะอ่านนะในเวลานั้นโยสิยาได้เอาหนังสือม้วนนะครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นหนังสือตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงเฉลยธรรมบัญญัติเนี่ยนะครับเอามาอ่านให้กับประชาชนฟัง พระราชาทรงยืนข้างเสาและทรงทำ พันธสัญญาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ว่าจะดำเนินตามพระตามพระยาเวห์และจะรักษาพระบัญญัติพระโอวาทและกฎเกณฑ์ของพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจ จะสถาปนาถ้อยคำของพันธสัญญานี้ที่เขียนไว้ในหนังสือนี้แล้วประชาชนทั้งหมด ก็เข้าร่วม ในพันธสัญญานั้น แล้วพระราชาทรงบัญชาฮิลคียามหาปุโรหิต และพวกปุโรหิตรอง และผู้เฝ้าธรณีประตูให้นำเครื่องใช้ทั้งสิ้นที่ทำขึ้นสำหรับพระบาอาล สำหรับพระอาเชราและสำหรับบริวารทั้งสิ้นของฟ้าสวรรค์ออกจากพระวิหารของพระยาเวห์แล้วพระองค์ก็ทรงเผาเสียที่ภายนอกกรุงเยรูซาเล็ม ในทุ่งนาแห่งคิดโรนและ ขนมูลเถ้าของมันไปยังเบธเอล และพระองค์ทรงกำจัดพวกปุโรหิตของรูปเคารพ ผู้ที่บรรดาพระราชาแห่งยูดาห์ได้แต่งตั้งให้เผา เครื่องหอมในปูชนียสถานสูง ที่เมืองต่างๆของยูดาห์และที่รอบๆกรุงเยรูซาเล็มรวมทั้งคนเหล่านั้นที่เผาเครื่องหอมถวายพระบาอาลถวายดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และหมู่ดาวประจำราศีและบริวารทั้งสิ้นของฟ้าสวรรค์ และพระองค์ทรงนำพระอาเชราออกจากพระนิเวศของพระยาเวห์ไปยังลำธารขิดโรนภายนอกเยรูซาเล็ม และเผาเสียที่ลำธารขิดโรนและทรงทุบให้เป็นผงคลีและเหวี่ยงผงคลีนั้นลงบนหลุมศพของสามัญชน และพระองค์ทรงรื้อที่พักของเทวทาสซึ่งอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์และเป็นที่ที่ผู้หญิง ทอม่านสำหรับพระอาเชรา และพระองค์ทรงให้ปุโรหิตทั้งหมดออกจากเมืองต่างๆของยูดาห์และทรงทำให้ปูชนียสถานสูงคือที่ซึ่งปุโรหิตได้เผาเครื่องหอมเสีย เครื่องหอมเสียความศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่เมืองเกบาถึงเบเออเชบาและพระองค์ทรงทำลายปูชนียสถานสูงของประตู ซึ่งอยู่ตรงทางเข้าประตูของโยชูวาผู้ว่าราชการเมือง ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือที่ประตูเมือง ถึงอย่างไรก็ดีปุโรหิตแห่งปูชนียสถานสูงไม่ได้ขึ้นไปยังแท่นบูชาของพระยาเวห์ในกรุงเยรูซาเล็มแต่เขาทั้งหลาย กินขนมปังไร้เชื้อท่ามกลางพวกที่พวกพี่น้องของเขาเอง และพระองค์ทรงทำให้ โทเฟต ที่อยู่ในหุบเขาเบนฮินโนมเสียความศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะไม่ให้เพื่อจะไม่มีใครถวายบุตรชายหญิงของตน ให้ลุยไฟเป็นเครื่องบูชาต่อพระโมเลกก็คือเป็นสถานที่ที่ บูชายัญเด็กนั่นเองนะครับ โยสิยาก็จัดการทำลายทั้งหมดที่เป็นสิ่งที่ น่าสะอิดสะเอียน ทั้งสิ้นเลยนะครับจัดการเรียบนะไม่ให้เหลือและพระองค์ทรงกำจัดม้าซึ่งบรรดาพระราชาแห่งยูดาห์ใช้ได้ถวายแด่ดวงอาทิตย์ที่ตรงทางเข้าพระนิเวศของพระยาเวห์ ข้างห้องนาธันเมเล็กข้าราช ข้าราชสำนักซึ่งอยู่ในบริเวณที่โล่งและพระองค์ทรงเผารถรบ ของดวงอาทิตย์ เสียด้วยไฟ และแท่นบูชาบนหลังคาห้องชั้นบนของ อาหัส ซึ่งบรรดาพระราชาของยูดาห์ได้สร้างไว้และแท่นบูชาซึ่งมนัสเสได้สร้างไว้ ในลานทั้งสองของพระนิเวศของพระยาเวห์ พระยาทรงรื้อลงมาและหักเสียเป็นชิ้นๆและทรงเหวี่ยงผงคลี ของมันลงไปในลำธารขีดโรน นะ และพระราชาทรงทำให้ปูชนียสถานสูงซึ่งอยู่ทางตะวันออกของกรุงเยรูซาเล็มและอยู่ทางใต้ของภูเขาแห่งความพินาศนั้นเสียความศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นซาโลมอนพระราชาแห่งยูดาห์ได้สร้างไว้สำหรับพระอัฏฐารสซึ่ง สิ่งน่าเกลียดน่าชังของชาวไซดอนและสำหรับพระโมท พระเคโมทซึ่งน่าเกลียดน่าชังของโมอับและสำหรับพระมินโคมสิ่งน่าเสียดเสียนของคนอัมโมน และพระองค์ทรง ทุบเสาศักดิ์สิทธิ์เป็นชิ้นๆและโค่นบรรดาเสาอาเชราเสียแล้วเอากระดูกมนุษย์ถมที่นั่น ยิ่งกว่านั้นอีก แท่นบูชาที่เบธเอลกับปูชนียสถานสูง ซึ่งตั้งขึ้นโดยเยโรโบอัมบุตรเนบัตผู้ได้นำอิสราเอลให้ทำบาปด้วยพระองค์ทรงรื้อแท่นบูชากับปูชนียสถานสูงนั้นลงและ ทรงเผาปูชนียสถานสูงนั้นแล้วบดให้เป็นผงและพระองค์ทรงเผาเสาอาเชราด้วย และเมื่อโยสิยาทรงหันไปทอดพระเนตรอุโมงค์ฝังศพซึ่งอยู่บนภูเขาพระองค์ทรงใช้ให้ไปเอากระดูกออกมาจากอุโมงค์และเผาเสียบนแท่นบูชาและทรงทำให้เสียความศักดิ์สิทธิ์ตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งคนของพระเจ้าผู้ซึ่งเป่าร้องถึงสิ่งเหล่านี้ได้เป่าร้องไว้แล้วพระองค์ตรัสว่าอนุสาวรีย์ที่เรามองเห็นข้างโน้นคืออะไรคนเมืองนั้นก็ทูลพระองค์ว่าเป็นอุโมงค์ฝังศพของคนของพระเจ้า และพระองค์ตรัสว่าให้เขาอยู่ที่นั่นแหละอย่าให้ใครย้ายกระดูกของเขาเขาทั้งหลายจึงทิ้งกระดูกของเขาไว้ในนั้นไว้อย่างนั้น พร้อมกับกระดูกของผู้เผยพระวจนะ ผู้ออกมาจากสมาเรีย โยสิยาทรงกำจัดนิเวศทั้งสิ้นของปูชนียสถานสงฆ์ ที่อยู่ในเมืองต่างๆของสมาเรียซึ่งบรรดาพระราชาแห่ง อิสราเอลได้ทรงสร้างไว้ทำให้พระยาเวห์กริ้วพระองค์ทรงทำตอบ ต่อที่เหล่านั้น เหมือนทุกอย่างที่ทรงทำที่เบธเอลและพระองค์ทรงประหารปุโรหิตทั้งหมดแห่งปูชนียสถานสูงผู้อยู่ที่นั่นข้างแท่นบูชาและทรงเผากระดูกคน บนแท่นเหล่านั้นแล้วพระองค์ก็เสด็จกลับเยรูซาเล็มพี่น้องครับนี่เป็นการฟื้นฟูเป็นการ จัดระเบียบ ชีวิตฝ่ายวิญญาณชีวิตในความเชื่อในทางของพระเจ้าครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประเทศอิสราเอลหรือยูดาห์นะครับพี่น้องครับในพระธรรมของพระเจ้าเมื่อเราอ่านเนี่ยเราก็ได้พบว่า กษัตริย์องค์นี้ เมื่อรู้ว่าพระประสงค์ของพระเจ้าในหนังสือของพระเจ้าเปิดเผยให้กับพระองค์เนี่ยเป็นอย่างไร พระองค์ประกาศให้กับชนชาติอิสราเอลได้รู้กันทั่วไปว่าหนังสือของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงประสงค์ให้ประชากรของพระองค์ได้ ทำลายทิ้งรูปเคารพทิ้งทั้งหมด ทำลายอะไรก็แล้วแต่ที่ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็มนุษย์ไปกราบไหว้บูชาเปรียบเหมือนกับเป็นพระเจ้า ทำลายทั้งหมด นะที่ เป็นเป็นความเชื่อที่นำผู้คนเนี่ยออกไปจากทางของ ของพระเจ้ากษัตริย์องค์นี้ก็จัดระบบระเบียบประเทศชาติแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับที่เป็นความผิดความบาปถูกกวาดล้างทั้งสิ้นทั้งหมดเลยนะครับ เราก็อยากจะเห็นคนที่เอาจริงเอาจังผู้นำประเทศที่เอาจริงเอาจังแล้วก็ในส่วนตัวของเราเองเมื่อเราอ่านหนังสือของพระเจ้า เรา ก็ต้องมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราว่าและมันเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของเราเมื่อเราอ่านแล้วเนี่ยเราเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราอย่างไร เดี๋ยวเราจะอ่านกันต่อนะครับแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันนะในมุมมองแนวคิดที่ได้จากพระธรรมบทนี้นะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองเทศกาลปัสกาซึ่งไม่ได้เฉลิมฉลองมานานมากๆแล้วนะครับเมื่อโยสิยารู้ว่านี่คือพิธีที่พระเจ้าต้องการให้ประชากรของพระองค์เนี่ยได้ทำเพื่อและลึกถึงพระองค์ โยสิยาก็รื้อฟื้น ปัสกาอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะพระราชาทรงบัญชาประชาชนทั้งหมดว่า จงถือเทศกาลปัสกาถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าดังที่เขียนไว้ในหนังสือพันธสัญญานี้ เพราะว่าเทศกาลปัสกาเหมือนอย่างนี้ไม่เคยถือกันมาตั้งแต่สมัยผู้วินิจฉัยปกครองอิสราเอล จนถึงสมัย บรรดาพระราชาแห่งอิสราเอลและพระราชาแห่งยูดาห์ แต่ในปีที่สิบแปดแห่งรัชกาล กษัตริย์ โยสิยามีการถือเทศกาลอย่างนี้ถวายแด่พระยาเวห์ในกรุงเยรูซาเล็มยิ่งกว่านั้นอีกโยสิยาได้กำจัดคนทรงและ แม่มดเทราฟีมและรูปเคารพ และสิ่งน่าเกลียดน่าชังซึ่งเห็นกันอยู่ในแผ่นดินยูดาห์และในกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อพระองค์จะทรงสถาปนาถ้อยคำแห่งธรรมบัญญัติซึ่งเขียนอยู่ในหนังสือที่ ฮิลคียาปุโรหิตได้พบในพระนิเวศของพระยาเวห์ก่อนพระองค์ก็ไม่มีพระราชาองค์ใดเหมือนพระองค์ ผู้หันกลับมาหาพระยาเวห์ด้วยสุดจิตสุดใจและด้วยสุดกำลังตามธรรมบัญญัติทั้งสิ้นของโมเสส หลังพระองค์ก็ไม่มีพระราชาองค์ใดขึ้นมาเหมือนพระองค์ ก่อนหน้านั้นก็ไม่มีใครเอาพระบัญญัติของพระเจ้ามารื้อฟื้นแล้วก็มาจัดการแบบนี้นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีนะพี่น้องครับถือว่าโยสิยาเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดนะของยูดาห์ ข้อที่ยี่สิบหก ถึงกระนั้นพระยาเวห์ก็ไม่ทรงหันจาก พระพิโรธแรงกล้าและยิ่งใหญ่ของพระองค์พระพิโรธของพระองค์ได้พุ่งขึ้น ต่อยูดาห์เนื่องด้วยการกระทำของมนัสเสที่ทำให้พระองค์กริ้ว ดังนั้นพระยาเวห์ตรัสว่าเราจะให้ยูดาห์ออกไป ให้พ้นหน้าเราด้วย เหมือนที่เราได้ทำต่ออิสราเอลและเราจะเหวี่ยงเมืองนี้ ซึ่งเราได้เลือกออกไปเสียคือเยรูซาเล็มกับนิเวศซึ่งเราได้ บอกว่านามของเราจะอยู่ที่นั่นนะมีการรื้อฟื้นพิธีเทศนาเอ้ยขออภัยเทศกาลปัสกาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ถึงแม้ว่าโยสิยา ทำในสิ่งที่ ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าแต่ว่ากษัตริย์องค์ก่อนก็คือพ่อของโยสิยาคือมนัสเสก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องพระเจ้าทรงพระพิโรธ พระองค์ จะทำลาย เยรูซาเล็มแล้วก็ยูดาห์นะครับนะเดี๋ยวอ่านกันต่อนะข้อที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบนะโยสิยา สิ้นพระชนม์ ส่วนพระราชกิจอื่นๆของโยสิยาและทุกสิ่งที่ทรงกระทำได้บันทึกในหนังสือพงศาวดารกษัตริย์แห่งยูดาห์ไม่ใช่หรือในสมัยของพระองค์ฟาโรห์เนโคพระราชาแห่งอียิปต์เสด็จขึ้นไปยังพระราชาแห่งอัสซีเรียถึงแม่น้ำยูเฟรติสกษัตริย์โยสิยาเสด็จไป ปะทะกับฟาโรห์และเมื่อฟาโรห์ทรงเห็นพระองค์ก็ประหารพระองค์เสียที่เมือง เมกิดโด ข้าราชการของพระองค์ก็นำพระศพใส่รถรบไปจากเมืองเมกิดโดและนำมาอย่างกรุงเยรูซาเล็มและฝังไว้ ในอุโมงค์ฝังศพของพระองค์แล้วประชาชนในแผ่นดินนั้นก็นำเยโฮอาหัสพระราชโอรสของโยสิยามาและเจิมพระองค์แล้วตั้งให้เป็นพระราชาแทนพระราชพระราชบิดานะสิ้นพระชนม์แล้วก็ลุกขึ้นมานะครับ อ่านกันต่อนะข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า เยโฮอาหัสมีพระชนมายุยี่สิบสามพรรษาเมื่อทรงเป็นกษัตริย์และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มสามเดือน ครองราชย์สั้นมากนะสามเดือนเอง พระมารดาของพระองค์มีพระนามว่า ฮามุลาฮามุทานบุตรหญิงของเยเรมีชาวลิบนาพระองค์ทรงทำสิ่งที่ชั่วร้าย ในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตามทุกอย่างซึ่งบรรพบุรุษของพระองค์ได้ทรงกระทำและฟาโรห์เนโคก็ทรงจับพระองค์ขังไว้ที่ริบลา ในแผ่นดิน ฮามัต เพื่อไม่ให้พระองค์ปกครองในเยรูซาเล็มและกำหนดบรรณาการจากแผ่นดินนั้นเป็นเงินหนึ่งร้อยตะลันและทองคำหนึ่งตะลันและฟาโรห์เนโคตั้ง ทรงตั้งเอลียาคิม พระราชโอรสของโยสิยาพระราชาแทนโยสิยาพระราชบิดา และทรงเปลี่ยนชื่อให้เป็น เยโฮยาคิม แต่ได้ทรง พาเยโฮอาหัสไปเสียและท่านมาถึงอียิปต์และสิ้นชีวิตที่นั่นก็คือ เยโฮอาหัสก็ถูก รวบอำนาจนะถูก อียิปต์เนี่ยเข้ามายึดครองแล้วก็อียิปต์ก็ให้ พี่น้องของ เยโฮอาหัสเนี่ยขึ้นมาครองราชย์แทน นะ แล้วก็ กำหนดให้ส่งบรรณาการนะครับ เยโฮยาคิมทรงมอบเงินและทองคำแก่ฟาโรห์แต่พระองค์ทรงเก็บภาษีจากประชาชนของแผ่นดินเพื่อมอบเงิน ตามบัญชาของฟาโรห์พระองค์ทรงเร่งรัดเอาเงินและทองคำจากทุกคนตามการประเมินเพื่อมอบแก่ฟาโรห์เนโคนะครับ ข้อที่สามหก สามเจ็ดสุดท้ายนะครับ เยโฮยาคิมมีพระชนมายุยี่สิบห้าพรรษาเมื่อทรงเป็นกษัตริย์และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม สิบเอ็ดปี พระราชมารดาของพระองค์มีพระนามว่า เส บิดา บุตรหญิงของเปดายาชาวโรมาและพระองค์ทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์ตามทุกอย่างที่บรรพบุรุษของพระองค์ได้ทรงกระทำพี่น้องครับนี่คือบทที่ยี่สิบสาม ที่บันทึกให้เราได้เห็นนะครับวันนี้ หัวข้อที่ผมให้คือจัดระเบียบ รื้อฟื้นชีวิตนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้า มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระองค์การจัดระเบียบชีวิตของคุณเป็นอย่างไรในเวลานี้ ผมก็ถามตัวเองแล้วก็ชวนพี่น้องเนี่ยถามตัวเองว่า แล้วเมื่อเราอ่านหนังสือของพระเจ้าเราพบว่าพระคัมภีร์เนี่ยเปิดเผยให้เราได้เห็นถึง บรรทัดฐานในการใช้ชีวิต เนี่ยทุกด้านเลย เมื่อเราเห็นแบบนั้นแล้ว เราเอาหนังสือของพระเจ้ามาวางเป็นบรรทัดฐานแล้วก็จัดระเบียบชีวิตของเราเนี่ยให้ตรงกับบรรทัดฐานในพระคำของพระเจ้าอย่างไรบ้าง นะในทุกๆด้านเลยนะ ในด้านสุขภาพร่างกายของเราในด้าน ในด้านของ การงานการเงินของเราในด้านครอบครัวของเราในด้านจิตใจจิตวิญญาณของเราในด้านความเชื่อของเรา ในด้าน จริยธรรมศีลธรรมอะไรต่างๆทุกด้านเนี่ยนะเราจัดระบบชีวิตของเราอย่างไรการมีระเบียบวินัยในชีวิตของเราเราจัดยังไงเราจัด ตารางเวลาของเรายังไง เราจัดในเรื่องของความคิดของเรานะ จัดระเบียบความคิดของเราเนี่ยเราจัดอย่างไรพี่น้องครับทุกด้านในชีวิตของเราเนี่ย พระคัมภีร์ได้บันทึกแล้วก็บอกกับเราไว้ทั้งหมดแล้ว เมื่อเราอ่านพี่น้องครับเราก็จะรู้ว่าเราควรจะจัดระบบระเบียบชีวิตของเราอย่างไงนะในทุกๆด้านนะถามก็คือ เราจัดเป็นยังไงบ้าง อ่านพระคัมภีร์มาเยอะอ่านมามากฟังมาเยอะ นะครับแล้วชีวิตเป็นยังไงดีขึ้นแค่ไหน นะดีดีก่อนแต่ก่อนที่มาอยู่ในทางของพระเจ้าเนี่ยมากแค่ไหนนะประเมินชีวิตทุกวันแล้วก็มาคิดดูว่าแล้วเราจะไปต่อยังไงนะครับคุณจะรื้อฟื้นชีวิตให้ฟื้นฟูอยู่เสมอได้อย่างไร เราได้จัดระบบระเบียบแล้วก็รื้อฟื้นชีวิตของเราเป็นระยะระยะนะทุกๆวันหรือเป็นเป็นเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องไม่ปล่อยให้ชีวิตของพี่น้องเหมือนนะครับ เยรูซาเล็มหรือ ในยูดาห์นะปล่อยให้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเข้ามาครอบครองแทนที่พระวิญญาณบริสุทธิ์แทนพระเจ้านะครับเราก็มีพระองค์นำพาเราเพราะฉะนั้นเราก็มีการรื้อฟื้นในระดับหนึ่งแต่เราต้องการที่จะรื้อฟื้นรื้อฟื้นฟูอยู่ตลอดเวลาเอเมนนะครับเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราเนี่ยวุ่นวายกับอะไรสารพัดจนเราไม่มีทิศทางหรือไม่มี ระเบียบวินัยในการที่จะก้าวเดินในแต่ละวันถูกไหมครับดังนั้นเราจะทำยังไงให้มีชีวิตที่เป็นระบบระเบียบแล้วก็รับการฟื้นฟูอยู่เสมอพี่น้องเรา ก็จำกัดในเรื่องของ ความสามารถเนาะในเรื่องของความรู้ความเข้าใจแต่เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ช่วยเราได้ทุกเรื่องนะครับฉะนั้นเราอ่านพระคำของพระองค์เราทำไม่ได้เราจัดระเบียบไม่ได้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราถ้าเรายอมจำนนต่อพระองค์เป็นเรื่องที่ ต้องมีประสบการณ์กับพระองค์ในการที่จะยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยนำเราในแต่ละเรื่องแต่ละด้านจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราเราก็จะทำตามอำเภอใจหรือเนื้อหนังของเราแล้วเนื้อหนังของเราเนี่ยมันเป็นเนื้อหนังที่นำเราไปสู่ความไร้ระเบียบวินัยนำเราไปสู่การไร้ ทิศทางหรือ เป็นเป็น เนื้อหนังที่ เป็นไปตามค่านิยมของโลกอ่ะมันจะเสื่อมทรามลงไปนะ ฉะนั้นจะรื้อฟื้นชีวิตให้ฟื้นฟูอยู่เสมอก็ต่อเมื่อเราอ่านพระคำของพระองค์ทุกวันอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวันขอการทรงนำจากพระองค์ทุกๆวัน เราจะได้รับการฟื้นฟูอย่างแน่นอน คุณจะหนุนใจ คนรอบข้างให้จัดระเบียบชีวิตได้อย่างไรพี่น้องครับเราก็อยากจะเห็นทุกคนนะมีระเบียบชีวิตแล้วก็ฟื้นฟูชีวิตมีกำลังในการใช้ชีวิตนะระบบระเบียบไม่ใช่ชีวิตเอามันวุ่นวายไปหมดนะสับสนแล้วก็ ชีวิตก็ วนไปวนมาอยู่กับปัญหาเดิมๆใช่ไหม เราก็อยากเห็นทุกคนเนี่ยมีชีวิตที่เป็นระบบระเบียบแล้วก็ไหลลื่นแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมหรือไปกำกับในทุกคน ให้ทำแบบนั้นแบบนี้ได้นะแต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือตัวของเราเอง เมื่อเราจัดระบบระเบียบชีวิตชีวิตที่มันราบรื่นแล้วก็มันไปต่อก็จะทำให้คนรอบข้างนี้เห็นชีวิตของเรา ที่พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระองค์ในการดำเนินชีวิตนะเมื่อวันหนึ่งเขาเปิดใจแล้วก็ ให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตของเขาเขาก็จะมีการจัดระบบระเบียบชีวิตเหมือนอย่างกับที่พระองค์ประสงค์เอเมนนะครับเราใช้เวลานี้ด้วยกันนะอธิษฐานต่อพระเจ้าอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์ในการรื้อฟื้นชีวิตจัดระเบียบชีวิตพระองค์เจ้าข้าในทุกๆวัน เราไม่สามารถทำได้ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็ แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป